มาดูอีกคันครับผม อันนี้เครื่องลาย ท้ายเป็น6,600ครับมาเบิ่งติดตามครับ เป็นไง ไปตามเบิ่งไปตามดู ชมไปชม
ใช้ เนี่ย
ต้องใช้งานพร้อมเนาะ ดูไถ ให้เบิ่งจักชั่วโมงหนึ่งเลยเบิ่งความร้อน เบิ่งหางเบิ่งท้ายเบิ่งระบบให้ นี่นะครับ ไถไปไถมาเครื่องร้อนยกหางไม่ขึ้นงานเข้า
ก็ได้ไปกินข้าวนะ
เอาว่าเจ้าหา ห้องไว้เจ้าหา นี่โอ้ลิปปิ้งเลยผานสุดยอดว่ะ ดินแข็งๆก็หงายทวนหมดเลย นี่ คักๆเลย ผานสาม นี่เป็นเสื้อลายนะครับ ดูหน้างานกันเลยครับ ดูหน้างานจริงใช้จริง เสียงหาวเป็นหาวเลย นะครับ ฟอร์ด ตัว6,600นะครับเป็นเสื้อลาย น่าจะเป็นรถประกอบนะครับผสมกันมากเครื่อง รุ่นหนึ่งท้ายอีกท้ายเป็น6,600นี่นะครับผม เครื่องดูภายนอกแล้วถือว่าผ่าน เงียบกริบเลย นี่ด้านหน้าโอ้ยม้วนดินขนาดเลย ยอดสุดยอดครับม้วนดินดีขนาดเลย โอ้ยดูดันดูดัน เดี๋ยวเบิ้งรถต้อง แบบนี้นะครับถึงใจ นี่ ถือว่ารถก็สะอาดสะอ้านดีนะครับคนขาย เจ้าของรถดูแลรถดีมาก โอ้ย ยอดสุดยอด ให้เป็นอุ้มเลย แรงดีแรงดีสะใจแบบนี้ ถือว่าพร้อมใช้งานนะครับแบบนี้ ยอด โอ้ยโอ้ย
เงินเข้าแล้ว
ทีเด็ดทีเด็ด
16 บาท
เดี๋ยวสอบถามก่อนนะครับ เป็นไงครับผ่านบ่ครับช่าง
นี่นะอยู่ได้
ระบบในการบ่
ครับ
หาง เป็นหางของอย่างนี้นะ
โอ้บนมันจะขาย
ยักษ์ข่ายยังบ่จัก โตรถเด้อ
เราก็ไทยดีดอกครับ
เครื่องเสือไล่ ชุดเกียร์ ของ6,600บ่เกียร์นะ
ครับ
เกียร์6,600ท้าย6,600เครื่องเป็นเสือไล่ เสือไล่6,010อยู่หรือเป็นของอย่างเสือไล่
มันก็บ่จัก
เออ นะครับ นี่ครับ ภาพรวมนะครับ ภาพรวม เสี่ยอาร์มถือว่าโอเค นะครับ เช็คเบิ่งราคา จักเพิ่นสิว่าเท่าใด รอติดตามนะครับ ผ่านไฟฟ้า